เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขับหน่อยขับหน่อยขับหน่อยเอาแล้วหนึ่งสองสามนับไปเอาหนึ่งสองสามไปนับเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยนี่ก็อีกอย่างแล้วก็อยากจะสานฝันให้ให้เตด้วยเพราะว่าอยากขับรถเหลือเกิน แต่
รู้ได้ไงว่าอยากขับ
จะได้ขับไงจะได้ขับได้ขับอยู่ไง
ใช่เพราะขับรู้ได้ว่าขับเป็นขับเป็นแล้วขับเป็นแล้วอ่ะซ้อมดูนะสมมติเกียร์จะเดินหน้าเกียร์
จริงๆ
D ปุ๊บเดินหน้า
เกียร์ดีอ่ะแล้วถ้าเกิดเกียร์ไม่ดีอ่ะ
เกียร์เกียร์อะไรนะ
เอาไปซ่อมนะ ถ้าเกียร์ไม่ดีเอาไปซ่อมนะ
เออถ้าจะถอยหลังเกียร์อะไรอ่ะ
เออ เกียร์ อาร์
ด้วยด้วยรถอะไรต้องต้องบอกรถถ้ารถโอเคจะไป
ใช้ซูซูกิสวิฟรับนิวไปกินข้าวเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมเต
ไปงั้นไป ออกรถออกรถเดี๋ยวนี้
Sport Design Edition
ได้หรือเปล่า
เตอย่าซ่านะเตอย่าซ่า
ไหน ไงพี่นิกกี้
น้อยมาก
อย่าซ่านะเตอย่าซ่า
ด้วย
ถามหน่อยว่าแบบนี้เนี่ยรักตั้งแต่แรกเห็นเลยหรือเปล่า
รักตั้งแต่แรกพบรักแรกพบของ Tattoo Color ขึ้นมาเลยในเพลงเปิดด้วย Apple CarPlay เปิด Auto ทันทีรักแรกพบเพียงสบตา
หมายถึง หมายถึงผมเหรอ หมายถึงผม
อะไรนะ
หมายถึงผม
หมายถึงรถสิ
เออก็รออยู่ไม่
โชว์อะไรปุ๊บล้มเพราะว่าดีไซน์สะดุดตามากเป็นสี Speedy Blue Metallic สะดุดตามากถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
อ่ะ
เตเต
อ่ะถามปุ๊บตอบปั๊บเหรอ
มึงไป refresh เน็ตก่อนไหม
ข้าวต้มมัดไส้กล้วยเป็นการระลึกความทรงจำระหว่างผมกับคุณย่าแล้วก็มีอ่าข้าวเหนียวสังขยา
กล้วยสีม่วงหรือเปล่ากล้วยสีม่วงหรือเปล่า
เดี๋ยวกำลังจะผ่านเอ็กรอแป๊บหนึ่งรอชมก่อน
อ่า
ผม
เอ้ยขอเข้าเวลาแป๊บนึง
เป็นสายเอ้า
กล้วยไม่ม่วงอ่ะ กล้วยเป็นสีเหลืองอ่ะ
โถ โถซื้อมาผิดร้านนะลูกไม่ต้องเสียใจไปนะไม่ต้องเสียใจ
ต้องซื้อร้านไหน
กล้วยสีม่วงเลย
โอเค
ไม่ม่วง
น่าสงสาร
อืม
เออจะได้ครบแก๊งไง
เต็มเต็มเต็ม
เออ
ห้าคน
ป้อนต้องข้าวต้มมัดให้พี่นิวหน่อยดิ
น้องน้องเตจะเป็นคนโทรหรือว่าให้พี่โทร
เดี๋ยวส่งให้ไปนึงนะ ให้พี่นิกกี้ตกอ่ะเดี๋ยวขอขอป้อนข้าวต้มมัดก่อน อ้าปากดิ
เป็นไงเมฆกับนิวภูมิใจในตัวเตไหม
ภูมิใจภูมิใจสุดยอดเลยครับ
ภูมิใจอยู่ด้วยกันจริง
เฮ้ยมันก็ต้องเป็นสีสีน้ำเงินถูกแล้ว
ผมชอบ
blue metallic นั่นแหละ มันเป็นสีหัวใจของพวกคุณไม่ใช่เหรอ
ว่าหายไปนิ้วหนึ่งแค่
โอ้ย